สำบายดีพี่น้อง นี่อยู่กับสัปเหร่อครับ นี่ครับ ของดีอยู่ไม่นาน ของนานจะอยู่ไม่ดี <laughs> จัดไปเป็นที่เรียบร้อย
ของดีอยู่ไม่นาน
ของนาน <laughs> อาจจะอยู่ไม่ดี <laughs> ฮะ บ่ได้เฮ็ดหยังมันดอก ปลั๊กมันหลวมบ่ ไม่ได้ลากมาไว้เข้าร่มไปให้เนาะ มันติดอันนั้นอยู่ จัดไปที่เรียบร้อยครับ ราคามิตรภาพครับ ราคาแบ่งปันกันไปใช้นะพี่น้องเนาะ สัปเหร่อกะให้เอฟซีได้เบิ่งครับ ขายแล้วพี่น้อง ขายแล้ว ไปอยู่นำเขาครับ ไอ้ซื้อดอกอันนั้นมาไหม ลองซื้อมาใช้ไอ้ดอกลาซาด้าไหม ชุดไอ้ 10 ดอก 20 ดอกนะ 200-300 เจาะ โอ้ ไหม้ ดอกไหม้ไหม
ซื้อแต่ดอกแพงดอก
นั่นแหละ ลองว่ามันถูกเลยลองมาซื้อมา โอ้ย ไม่เคยซื้อหรอก ซื้อมีแต่ดอกแพงเลย ดอกถ้าไม่ถึง 100 นี่เจาะไม่ทะลุหรอก ชุดนับ ไอ้ตัวนับอันนั้นก็ดีเด้ ไอ้ตัวนับไอ้ดิจิตอลไหม ซื้อมาอยู่ ซื้อมาหมดฤดูกาลก่อน
ไม่แถมเชือกเลยบ่
โอ้ย เหลือแค่นั้นเอง เชือกนั่นเหลือสามสี่ม้วนเนี่ยมั้ง ก็แถมอยู่นะ แถมได้หลายก้อนอยู่นะ ได้หลายก้อนอยู่นะ
ไหน แถมนี่นะ
นั่นเลย
แถมมันใหม่เลยเนาะ อ๋อ แถมใหม่สักสองม้วน
แถมเยอะแล้วนี่ ราคาก็ลดเยอะแล้ว
อันนี้ผมจะเอาไปลองอัดนาปรังหน้าอู่
มีไหม เขาทำอยู่บ่
ไม่ ทำของตัวเองอยู่หน้าอู่ 6 ไร่ เพิ่งหว่านได้ 3 วัน
โอ้ อีกตั้ง 3 เดือนมั้ง
ไม่ แต่มันมีไอ้อยู่ 2 ไร่อันนั้นหว่านได้
เวลานั้นนก
70 วันแล้ว
นกกินไหม
อันนี้ไม่รู้เลย แต่ใส่
ทุกปีไหม ทุกปีเคยหว่านไหม
ไม่ ปีใส่แต่ข้าว 105 นกมันกิน แต่ปีนี้ใส่ข้าวชัยนาท
เอาข้าวนั้นไปใส่วะ นกไม่กินไหม ข้าวที่ผมทำ เขาเรียกว่าข้าวมะขามไหม
ไหนก็ใส่นั่นแหละ
ข้าวดำๆ ไหม
นั่นแหละ เม็ดมัน ใส่แล้ว
เม็ดมันจะดำๆ น่ะ
ใส่แล้ว
ก ก ค น่ะ
70 วันได้เกี่ยว แต่มันไม่มีผลผลิต
แต่ว่านกไม่กินจริงๆ ของผมนกข้าวอย่างสวยเลยที่มาลองรถเกี่ยววันแรกอะ ลงวันแรกนี่ หน้านี่
ผมใส่แล้วก็ใส่เกี่ยวรอบหนึ่งแล้ว
แต่ว่าต้องอันนี้เด้ ถ้าเกี่ยวมันเหลืองมากนี่เกี่ยวไม่ได้เลย ร่วงหมดเลย
ร่วงหมด
นั่นแหละ ของผมนี่รอรถ รถไม่มาที ไปดูตอนนี้ปลูกมันมีแต่ข้าวเกิดเต็มเลย
นั่นแหละ เกี่ยวนาปรังปล่อยไปไอ้นี่
ต้องให้มันเขียวๆ แบบนี้เกี่ยวเลย รีบเกี่ยวเลย ไม่งั้นนี่เสร็จ ไม่เหลือ
เชิญโสดมนะครับ มาถ่ายด้วยนะครับวันนี้
เดี๋ยวถ้าคอยติดตามว่ารุ่นต่อไปจะเอาเป็นตัวไหนครับ ช่างแนะนำมาแล้วว่าให้เอาเป็นตัวนอนอยู่บ้านดีกว่าครับ ไม่ต้อง <laughs> ช่างว่าให้นอนอยู่บ้านซะ บ่ต้องไปเฮ็ดดอก เพิ่นว่า มันสิแม่นความเพิ่นครับ เชื่อช่าง
สบายใจกว่าแล้ว
นอนอยู่บ้านดีกว่า สบายใจที่สุด เอา เดี๋ยวมาดูต่อครับ ไปซื้อเนื้อก่อนจะเข้า เอา ต่อเรียบร้อยแล้วครับ จะไปอยู่สุรินทร์วะ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ มีกิ๊บไหม กิ๊บล็อกไหม
ใส่ จะไม่มี เอาลวดเชื่อมใส่นะ
ปีนั้นเสี่ยอันมาอยู่กับผมไหม เอาลากมาอย่างนี้แหละ ไอ้เชือกเห็น ไอ้ตัวที่ยึดไปจากนี่ไปไหม มันไอ้นั่นไหม มันดึงไหม <laughs> รถฟางโยกออกไปฝั่งนู้นน่ะ มันเปิด แกเล่าให้ฟัง ขนาดอยู่บนถนนใหญ่เนี่ยเกือบ สูบลมอีกไหม เช็คลมไหม
ฝั่งนี้ต้องสูบ ฝั่งนี้อ่อน
ให้เกิดลากสายปั๊มลมมาไหนแล้ว ฮะ เอา กูได้มาเปิดปั๊มลมเข้าไว้วะ ไอ้แนวสูบก็จะอยู่ไส เอานี่ ถือนี่ไปนำ ถอดอันนั้นออกมาก่อน เสียบใส่ เสียบ เสียบท่านั้นเสียบ
อันนี้บ่
เออ เสียบเข้ามา ดันเข้ามาแฮงๆ ไปให้ช่าง ย่างคือคนพิการเนี่ยมึง
ก็ดึงขาไปนี้
เออ นี่ข้างล่างนี่ เออ เดี๋ยวจะพาโปดปั๊มลมกัน กูเลยมาเปิดไอ้วาล์วลมเข้าไว้วะนี่ ลมออกหมดเลย ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวกะถ้ามาพบพ้อกันใหม่ว่าสิเอาหยังมาครับ เอาตัวใดมา แต่ว่าก็น่าสิประมาณช่วงพุ้นแหละ อีกโดนนะครับ จั่งสิได้ คอยดูว่าต่อไปจะเอาไปเอาร้านไหนครับ <laughs> สิเป็นร้านนอกร้านใน ร้านใดก็บ่ฮู้ เอา ถอดอันนั้นออกด้วยนะ ไว้บนรถเลย เดี๋ยวตกหายนะ <laughs> ชักออกก็ได้ เออ ตัวนั้นไม่ตกหรอกมั้ง ผมว่าตัวนี้ไม่น่าจะตกหรอก เครื่องนี้ถือว่าสมบูรณ์ดีครับ เอาไปอัดเลยก็ได้ อีก 10,000 ก้อนก็บ่ต้องซ่อมก็ได้ รับประกันให้ 2 มื้อเด้ รับประกัน 2 มื้อ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังนะ มันก็บ่ได้เสียหยัง ก็อัดดีๆ อยู่นะ เอา คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ใน FC ขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคนที่มาติดตามครับ สำบายดีทุกคนหลายๆ ครับ บ๊ายบาย ไม่ครบ 8 นาที เอา ไปอยู่นำคนอื่นแล้วครับ ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ก็ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มันๆ ครับ สำบายดี